โรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ อ่า DC หกสิบ นะครับผม เป็นโรลเลอร์ตัวบนนะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ประมาณ เหลือประมาณ สองพัน กว่าลูกครับ อ่า ราคาเหมารวมเลยนะครับ ลูกละหกร้อยบาทนะครับ เป็นโรลเลอร์ใหม่นะครับ อ่า ตรงนู้นก็มี เป็นโรลเลอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ลูกละหกร้อยบาทครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ โรลเลอร์รถเกี่ยว DC หกศูนย์หกแปด นะครับ ย้ำว่าเป็นโรลเลอร์ใหม่เก่าเก็บนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าลูกครับตอนนี้ หรือใครจะเหมาก็โทรมาครับ อ่า สองพัน กว่าลูกครับ ลูกละหกร้อยบาทนะครับ ซื้อลูกหนึ่งก็ขายครับ หกร้อยบาทเหมือนเดิมครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นครับ โรลเลอร์ของใหม่ เก่าเก็บครับ โรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ อ่า DC หกสิบ นะครับผม เป็นโรลเลอร์ตัวบนนะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ประมาณ เหลือประมาณ สองพัน กว่าลูกครับ อ่า ราคาเหมารวมเลยนะครับ ลูกละหกร้อยบาทนะครับ เป็นโรลเลอร์ใหม่นะครับ อ่า ตรงนู้นก็มี เป็นโรลเลอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ลูกละหกร้อยบาทครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ โรลเลอร์รถเกี่ยว DC หกศูนย์หกแปด นะครับ ย้ำว่าเป็นโรลเลอร์ใหม่เก่าเก็บนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าลูกครับตอนนี้ หรือใครจะเหมาก็โทรมาครับ อ่า สองพัน กว่าลูกครับ ลูกละหกร้อยบาทนะครับ ซื้อลูกหนึ่งก็ขายครับ หกร้อยบาทเหมือนเดิมครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นครับ โรลเลอร์ของใหม่ เก่าเก็บครับ